สวัสดีค่ะทุกท่านคะยินดีต้อนรับเข้าสู่คนแชร์ข่าวแชร์เรื่องจริงฝากกดไลค์กดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อที่ว่าท่านจะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆไปของคนแชร์ข่าวแชร์เรื่องจริงนั่นเองนะคะและโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมและรับฟังเพราะนี่เป็นดวงรวมและเป็นความเชื่อส่วนบุคคลนั่นเองค่ะสำหรับท่านใดที่ชอบดูดวงล่วงหน้าก็กดกระดิ่งตัวข้างบนตัวที่3รอไว้ด้วยนะคะเพราะว่าท่านจะได้เป็นคนแรกที่ได้เห็นคลิปล่าสุดของคนแชร์ข่าวแชร์เรื่องจริงนั่นเองค่ะ สำหรับคลิปนี้นะคะชาวราศีเมษท่านสามารถดูได้ทั้งลัคนาและราศีเกิดค่ะ ชาวราศีเมษทุกท่านคะดาวอังคารย้ายรอบนี้นะคะดวงชะตาของท่านนั้นดีขึ้นนะคะและที่สำคัญมีโชคลาภด้วยแต่ว่าโชคลาภของท่านนั้นจะมาจากไหนยังคงมีเรื่องที่ท่านจะต้องระมัดระวังด้วยนะคะในช่วงระยะเวลานี้แล้วอะไรจะเกิดขึ้นกับท่านบ้างมารับฟังกันเลยนะคะดาวอังคารจะย้ายในวันที่2มิถุนายนค่ะ จนถึงวันที่13กรกฎาคมปี2567นะคะในช่วงระยะเวลานี้นะคะดวงชะตาของชาวราศีเมษนั้นดีขึ้น และที่สำคัญเป็นช่วงที่ท่านนั้นสู้ลุยขยันเหนื่อยไม่กลัวขอเพียงทำแล้วได้เงินท่านพร้อมที่จะลงมือทำท่านจะเป็นลักษณะนี้จริงๆนะคะในช่วงระยะเวลานี้ท่านจะเอาใจไปผูกพันอยู่กับการทำงานหาเงินทำอะไรแล้วได้เงินทำยังไงจะได้เงินท่านจะมีความรู้สึกว่าคิดไปแบบนี้นะ ยอมเหนื่อยเพื่อที่ว่าครอบครัวจะได้ ดีขึ้นมีกินมีใช้มากขึ้นนะคะอยากมีเงินเก็บอยากให้ครอบครัวดีกว่าช่วงที่ผ่านมาหรือว่าในช่วงนี้นั่นเองค่ะช่วงนี้ท่านค่อนข้างที่จะมีพลังเรียกได้ว่าพร้อมมากสำหรับการลงมือทำงานสติปัญญาเฉียบแหลมความคิดลื่นไหลไหวพริบดีท่านจะค้นพบช่องทางใหม่ๆในการทำงานหาเงินเพิ่มสำหรับท่านใดที่เป็นพ่อค้าแม่ขายนะคะในช่วงระยะเวลานี้สติปัญญาดีขายของเก่งขายไปวางแผนการขายไปและที่สำคัญท่านจะมีไอเดียใหม่ๆมาช่วยส่งเสริมการขายส่งผลให้ยอดขายของท่านเพิ่มขึ้นได้ลูกค้ารายใหม่ๆเพิ่มขึ้นได้ออเดอร์เพิ่มลูกค้ารายเก่าๆที่หายหน้าหายตาไปก็จะกลับมาอุดหนุนซื้อสินค้าจากท่านนะคะเรียกได้ว่าช่วงระยะเวลานี้คู่แข่งเทียบไม่ติดเลยค่ะ ต่อให้เขาพยายามแค่ไหนก็ขายของ ไม่สู้ท่านอยู่ดีคือพูดได้ง่าย ยอดขายไม่เท่าท่าน ท่านไปถึงไหนตอนไหนละคู่แข่งยังอยู่เหมือนเดิมช่วงนี้ท่านขายของเก่งค่ะหากคู่แข่งกำลังอาจจะหาทางแข่งกับท่านท่านก็จะไปเหนือกว่าเขาช่วงนี้ท่านจะมีการเดินทางค่อนข้างบ่อยนะคะชาวราศีเมษทั้งเดินทางเพื่อทำงานหรือว่าเดินทางเพื่อพักผ่อนเดินทางท่องเที่ยวเป็นช่วงที่ท่านจะได้ไปนั่นมานี่บ่อยขึ้นมีการติดต่อพบปะพูดคุยกับผู้คนเพิ่มมากขึ้นหากทำงานประจำก็เป็นช่วงที่ท่านไม่ค่อยได้อยู่กับโต๊ะไม่ค่อยได้อยู่แผนกนะคะ ในช่วงระยะเวลานี้จะมีการติดต่อกับแผนกอื่นๆหรือว่าโต๊ะนั้นโต๊ะนี้บอกล่วงหน้าตรงนี้เลยนะคะว่าในช่วงระยะเวลาเดือนกว่าๆนี้เป็นช่วงที่ชาวราศีเมษค่อนข้างที่จะเหนื่อยและวุ่นวายพอสมควรงานยุ่งมากงานเข้ามามากขึ้นเวลาส่วนตัวก็น้อยลงเรียกได้ว่าทำงานหามรุ่งหามค่ำในกายแหละแต่ท่านจะมีความรู้สึกว่ามีความสุขกับการทำงานเพราะการทำงานราบรื่นขึ้นได้ทำงานที่ชอบได้ทำงานที่ท่านรักนะคะถามว่ามีอุปสรรคและปัญหาหรือไม่ในช่วงระยะเวลานี้ปัญหาและอุปสรรคยังคงมีตามปกตินะคะและที่สำคัญคนแสบๆศัตรูก็ยังคอยสร้างปัญหาทำให้ท่านนั้นอึดอัดลำบากใจทำให้ท่านหงุดหงิดโมโหแต่ท่านจะสามารถรับมือกับคนเหล่านี้ได้ไม่ว่าเขาจะมาในรูปแบบใดท่านเอาอยู่แน่นอนกับคนที่เข้ามาก่อกวนการทำงานของท่านนะคะและที่สำคัญช่วงนี้หากท่านตั้งใจที่จะทำอะไรแล้วท่านมักจะทำสำเร็จ นะคะงานสำเร็จได้เงินนะคะและที่สำคัญความมุ่งมั่นตั้งใจของท่านจะไม่สูญเปล่าอะไรก็ตามที่ท่านทำมักจะสำเร็จได้มาซึ่งสิ่งนั้นท่านจะหาวิธีคว้ามาจนได้ไม่ว่าท่านนั้นจะเอาใจไปผูกพันกับอะไรก็ตามหากท่านอยากได้ออเดอร์นี้นะคะหรือแม้แต่อยากจะขายงานชิ้นนี้หรืออยากจะได้เงินจากตรงนี้ ท่านจะหาวิธี หาทางทำจนสำเร็จ แม้แต่การพูดคุยเจรจาต่อรองผลประโยชน์ ถึงแม้ว่าจะติดขัดมีปัญหาแต่ท่านก็จะไม่ลดละความพยายาม ท่านจะทำจนสำเร็จนะคะในช่วงระยะเวลานี้บอกเลยว่า ชาวราศีเมษเก่งมากเก่งหลายด้านด้วยอยากได้อะไรแล้วหากได้ลงมือทำมักจะได้มาซึ่งสิ่งนั้นช่วงนี้ท่านเหนื่อยก็จริงนะคะแต่ว่ามันจะเป็นการเหนื่อยแล้วได้เงินได้งานและที่สำคัญในช่วงระยะเวลานี้รายรับของท่านจะเข้ามาเพิ่มขึ้นกว่าช่วงที่ผ่านมาด้วยนะคะเงินเข้ามาดี คนก็จะคอยให้การช่วยเหลือท่านดีขึ้น สำหรับท่านใดที่มีคู่ครองคนรักในช่วงระยะเวลานี้คู่ครองคนรักจะคอยให้การ support หนุนหลังคอยให้คำแนะนำในสิ่งที่ท่านนั้นติดขัดมีปัญหาดาวอังคารย้ายรอบนี้นะคะย้ายมาส่งเสริมท่านนะแต่ว่าท่านนั้นยังคงเหนื่อยเพราะว่าเป็นช่วงที่คนมักจะนึกถึงด้วยงานเยอะขึ้นและที่สำคัญเมื่อใดก็ตามที่ใครก็ตามที่เขาติดขัดมีปัญหาเขามักจะนึกถึงท่านเป็นคนแรกๆผู้หลักผู้ใหญ่ก็ไว้ใจมักจะมอบหมายงานที่สำคัญให้ท่านได้รับผิดชอบในช่วงระยะเวลานี้และเป็นช่วงที่ท่านจะได้แก้ไขกับปัญหาที่คนอื่นทำผิดพลาด มีงานใหม่เข้ามาให้ท่านได้รับผิดชอบด้วยนะคะอะไรที่ท่านไม่คิดว่าจะได้ทำกลับได้ทำบางท่านต้องทำอะไรที่หลากหลายอย่างต้องรับผิดชอบงานหลายๆอย่างในเวลาเดียวกันนะคะทำทั้งงานประจำทำทั้งงานเสริมควบคู่กันไปและข้อนี้ค่อนข้างที่จะโดดเด่นมากๆช่วงนี้ท่านปากมีเสน่ห์พูดจาเป็นเงินเป็นทองไม่ว่าท่านจะพูดคุยอะไรกับใครก็ตามมักจะประสบความสำเร็จถึงแม้ว่าบางอย่างอาจจะมีอุปสรรคและปัญหาอยู่บ้างแต่สุดท้ายแล้วจะพูดคุยสำเร็จนะคะท่านใดที่ทำงานเกี่ยวกับการใช้คำพูด ในช่วงระยะเวลานี้บอกเลยนะคะว่ายิ่งพูดยิ่งได้ ได้ออเดอร์เพิ่มขายงานได้ได้ลูกค้าเพิ่มด้วย ใครที่อยากขายงานนะคะลุยให้เต็มที่ หากมีการ พูดคุยเรื่องอะไรก็ตามท่านมักจะประสบความสำเร็จนะคะคนจะประทับใจคนจะเชื่อในสิ่งที่ท่านพูดพูดจาโน้มน้าวจิตใจคนได้ดีนะคะในช่วงระยะเวลานี้คำพูดคำจาก็ดูน่าเชื่อถือมีหลักการด้วย หากมีลูกหนี้ในช่วงระยะเวลานี้ถ้าท่านกล้าที่จะเข้าไปทวงถามนะคะคือพูดง่ายๆไม่ใช่กล้าหรอกบางครั้งชาวราศีเมษไม่ค่อยชอบอะไรที่ ถ้าไม่จำเป็นจริงๆท่านจะไม่เข้าไปพูดคุยท่านจะคิดว่าถ้าเขาจะให้เขาให้แล้วคือท่านเป็นคนที่ใจใหญ่ใจนักเลงพอสมควรกล้าได้กล้าเสียไม่ให้ก็ไม่เป็นไรนะคะไม่ทวงแต่ในช่วงระยะเวลานี้เข้าไปทวงเถอะค่ะท่านมีโอกาสที่จะได้เงินมานะเงินทองอย่าให้ใครเอาของเราไปง่ายๆนะคะช่วงนี้เข้าไปทวงเถอะท่านจะได้มาแน่นอนท่านจะมีวิธีพูดคุยจนเขานั้นยอมที่จะคืนเงินท่านมานั่นเองค่ะชาวราศีเมษเป็นคนที่เบื่อที่จะทวงนะคะถ้าท่านคิดว่าทวงแล้วไม่ได้ไม่ไปดีกว่าช่วงนี้ไปนะ ขอย้ำว่าไปเถอะแล้วจะได้ช่วงนี้นะคะต้องยอมรับว่าชาวราศีเมษค่อนข้างที่จะเก่งพอสมควรนะคะเก่งหลายๆด้านด้วย ที่สำคัญในช่วงระยะเวลานี้เป็นช่วงที่ศัตรูจะแพ้ภัยไม่มีใครทำอะไรท่านได้ นะคะและในช่วงระยะเวลานี้อะไรก็ตามที่ท่าน คาดไม่ถึงมักจะเข้ามาและเป็นเรื่องดีๆด้วยหากอยากได้เงินจากตรงไหนทำเลยนะคะ โดยเฉพาะคนที่ทำอะไรที่หลายๆอย่างในเวลาเดียวกันช่วงนี้บอกเลยว่าเหนื่อยไหมเหนื่อยแหละเพราะว่าต้องทำงานมากขึ้นต้องทำอะไรที่หลายๆอย่างในเวลาเดียวกันแต่บอกตามตรงเลยนะคะว่าเงินของท่านเข้ามาดีมากเอาเข้าจริงๆชาวราศีเมษไม่กลัวหรอกคำว่าเหนื่อยท่านกลัวไม่มีเงินมากกว่าในช่วงนี้ท่านพร้อมที่จะลุยช่วงนี้อะไรที่เคยทำให้ท่านมีรายรับ นำกลับมาทำใหม่นะคะแล้ว จะเป็นผลดีต่อตัวท่านหากท่านมีปัญหาท่านเอ่ยปากขอความช่วยเหลือจะสำเร็จทุกครั้งเพราะว่าในช่วงระยะเวลานี้คนจะให้การช่วยเหลือท่านดีและเขาก็จะมีกำลังในการช่วยเหลือท่านหากเขาได้ตัดสินใจที่จะช่วยท่านเขาจะช่วยท่านเต็มที่ด้วยแต่ก็อยากจะขอเตือนนิดนึงช่วงนี้นะคะท่านค่อนข้างที่จะใช้ความคิดเยอะพอสมควรคิดทั้งเรื่องงานและเรื่องส่วนตัวรวมไปถึงคิดเรื่องเกี่ยวกับใครบางคนด้วยการเงินด้วยนะคะ ช่วงนี้ท่านค่อนข้างที่จะทำงานหนักพักผ่อนน้อย ท่านมีดวงป่วยไข้ไม่สบายนะคะพยายามดูแลรักษาสุขภาพให้ดีๆนะโดยภาพรวมดาวอังคารย้ายรอบนี้ท่านค่อนข้างที่จะโดดเด่นแหละอยากได้เงินจากตรงไหนท่านจะได้มาทันทีนะคะมันอาจจะเหนื่อยหน่อยแหละแต่จะได้แน่นอนในช่วงนี้แหละนะคะฉะนั้น บอกเลยว่าดวงดีอย่าอยู่นิ่งๆอยากได้เงินจากตรงไหนทำเลยขออวยพรให้ทุกท่านเงินไหลนองทองไหลมานะคะกราบขอบพระคุณทุกการติดตามเจอกันใหม่คลิปหน้าขอให้ทุกท่านโชคดีมีความสุขสวัสดีค่ะ